สวัสดีครับ วันนี้พบกับลุงป๊อกพาเลาะกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ลุงป๊อกจะพาท่านผู้ชม มาชมชายหาดหัวหินกันนะครับ หัวหินเขาว่าเป็นถิ่นอะไรนะ <laughs> ก็คงเป็นถิ่นมีหินนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวจะพาลงไปชมชายหาดนะครับ ไปชิมน้ำทะเลซะหน่อยว่าน้ำทะเลมันจืดหรือมันหวานหรือมันเค็ม เหมือนน้ำบ้านข่อยบ่ น้ำบ้านข่อยนะหวานหวานนะ ตามมาเลยนะครับ มองเห็นน้ำทะเลแวบๆนะครับ เดี๋ยวเราไปชมน้ำทะเลด้วยกันนะครับ น้ำทะเลมันขุ่นหรือเปล่า เห็นว่าน้ำทะเลมันลงนะช่วงนี้ สิพาพี่น้องไปเก็บปลาขอนสันดอกหว้า น้ำทะเลมันขอนแล้ว ครับก็มาถึงชายหาด หัวหินกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลงไปชมลงไปชิมน้ำทะเลกันหน่อยนะครับ ว่าน้ำทะเลที่นี่ จะเค็มหรือจะหวานนะ ไหนขอชิมน้ำทะเล สักหน่อยว่าน้ำทะเลหัวหินนี้ จะเปรี้ยวหรือจะหวานหรือจะมันหรือจะเค็ม เค็มซะไม่มีเลยอ่ะ เกลือนี่เอง <laughs> เอาไปใส่ตำบักหุ่งแทนน้ำปลาได้เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นไงครับท่านผู้ชมสวยงามไหมครับ ว่าแม่น้ำสิขอนว่าสิมาเก็บปลาขอนเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำมันละขึ้นซะแล้ว โอ้ มาเด้อพี่น้องมาเล่นน้ำน้ำกัน น้ำคุณแอแลเลยสงสัยปลาวาฬเล่นน้ำหลายแถวนี้ <laughs> มองสิมองทะเล เห็น ลมคลื่นเฮจูบหิน บางครั้งมันบ้าบิน กระแทกหินดัง คลื่นคลื่น ทะเล ไม่เคยหลับไหล ใครตอบได้ไหม ใจฉันจึงเตือน หัวหินไม่มีหอยเลยมีแต่เปลือกหอย <laughs> ไหนเขาบอกว่าเป็นถิ่นมีหอย เรามาตามหาหอยกันนะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณมากๆนะครับ ที่แวะเข้ามารับชมด้วยกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงป๊อกด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับเอ้ย